เอาแล้วนะครับปลากินนะครับนี่เอาไปเลยเลยหลังแรกนะอยู่อยู่
เอานะ
ไอ้ยา
โยกมา
มีนี่มาละมีนี่
โยกมา โยกมา
อ่า
อันมีนี่อ๋อแล้วครับ
มาแล้วครับ
นี่ครับ
อยู่ปอไงครับ
มันไรเนี่ยโอ้
มันไรเก่านะ
มันอะไรกัน
โหเสือหมดเนี่ยนะตอนนั้น
ปลาอะไรเอ่ย
ปลาอะไรโอ้โหโหมันใหญ่จะได้นี่
เป้า
มันใหญ่จะได้นี่ ใหญ่เนาะใหญ่เนาะใหญ่เนาะ
อู้ด้านหน้าวะนี่
ใหญ่เนาะใหญ่เนาะ
เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ
พอกระสังซักกระสังซัก
อยู่นี่
โอ้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
อ่า
มันจะพุด กระบาลหลวง
นี่
นี่
ปลา
กระบาลครับกระบาลปลาอะไรนะ
ปลากระมัง
ปลากระมัง
ออกกันแล้วมั้ง
ยังหวานเจี๊ยบอยู่ครับ
เอาเรื่องว่ะ
นี่ปลาตองก็ได้นี่ ไอ้โดยซิวกันทีมงานปลาตอง
คิวครับทีมงานปัดตองแท้
<laughs>
พอมันสองหัว
อ่าคือ
ก็ปลาสองหัวเลย
อ๋อหลังกลางหลังกลางหลังกลางเอาแล้ว
เปีย
มือ ขี้มันดิ้นเลย เอาเลยเอาเลย อื
โอ้โห
มอืมหันเมก
โอ้โหยัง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 
ไงไง ไง ปลาตรงนี้ขึ้นมาละ เอาละ
ตัวซักอยู่ไหนนะ
นี่ อืม มาครับ อืมเสียงเมก เอาแล้วเอาแล้วกันเนาะ โอ้ โอ้โอ้ปลาจอก เฮ้ย
โอ้โห้
โอ ย
ใหญ่ไหมครับพี่น้อง
นี่
หวานเจี๊ยบ
โอ้ ย
สุดเยียสุดเยีย
อ่า สุดยอดสุดยอด
อะไรครับปลาอะไรครับผม ปลาอะไรครับ
ลิงไปแล้ว
ลิงจมน้ำแล้ว เบ็ดไว้ในติดตัก เอาละครับนี่วันนี้คุณพ่อนะครับวันนี้คุณพ่อจัดบ้าง ปลาอะไรเอ่ยโอ้ ยี่สกแฟนอีกแล้วครับ อืมอืม ว้าว หวานเจ
หวานเจี๊ยีบ
ยบ
รุดผลนี้
มันมากับรถยัง
พี่กระตักด้วยกัน
นี่ครับนี่ประธานวิทย์มาเองครับผม
หวานวินมาเองอ่ะ ก็ขึ้นแล้วมันไปซื้อเยียมาเลยเออ
เออ เออผมคุลุกคุลุกเยียเนี่ยเราป่าอาหารแห้งบอกกินสักอย่างเนี่ย
ลูกเยียเลย บอกคือเนี่ย
นี่ครับ
เองเองก็
นี่ประ
ปลากับบัญญัติเลย
นี่ประมาณจะขีด นี่นะครับ
นี่งั้น
นี่อยู่เลยครับมือนี่มือผมอันนั้นกับผลงานผลงานตอนเจ้าครับ
นี่นี่นี่ เอไอ้นี่เว้น
ว้าว ทำอะไรครับพานไอ
เอาปิ้งปลา
อ๋อมีเมนูแล้วเหรอ
ครับมีเมนู
อัน
จุตี
อ๋อเจ้าจี อ่าเมนูครับเมนูวันนี้ พานไอเสนอคำว่า
ปิ้งปลาตะเพียนครับ
กับวิสกี้
วิสกี้บอมโค
สุดยอด
รอรอไฟหมดสักคำครับ
ไฟมอดคืออะไร
ไฟหมดคือ
ภาษากันเขาเรียกว่าอะไร
คือ ไฟมันวอด คือมันเป็นฐานครับ
อ๋อมันเป็นทาน
คือคือมันเป็นฐาน
นี่คือสเต็ปครับ
ปลาครับลมควันเลย
มันมีร้อยแปดวิธีเข้าใจไหม
นี่เป็นวิธีที่แปดเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้า
สิบเก้า นี่อันนี้ไว้สเต็ปขืน
ป่าชุกหลนโบครับมาแล้วครับนายเบสเอาแล้วครับนายเบส
จำหน่อยผมเอาเรื่องเหรอวันนี้เลย
อืมตึงตึงตึงปลาอะไรเอ่ย
โอ้รู้เถอะเออบรู้
โอ้โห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  มาจุนจุนมาจุนจุน ได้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  โยกขึ้นได้ก็โยกขึ้นได้ก็อาจารย์ โอ้ใหญ่นะใหญ่นะ โอ้ใหญ่เหมือนกันนะครับวันนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหวานเจี๊ยบ
เต็มปากเต็มคำ
อย่างน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเบสจะรู้แล้วนะ เนี่ยครับเนี่ยครับ
เนาะ
คนรอคนรอ
กินกระตะมงเนี่ย
นั่นเนี่ยผลงานครับผลงานแต่เบสโชว์ผลงานนะครับ บ่ธรรมดาเหมือนกันสามตัวมาเล่นมาเล่น
คัดไส้
คัดใช่คัดใช่